เป็นผู้กำสั่งขึ้น
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ใหม่
มื้อนี้ก็มาพบกับพ่อใหญ่ลำคือเก่าเนาะ
ภายในตัวเมืองไชภูทองเส้นสร้างโฮงหอ
มื้อนี้ก็พ่อใหญ่ลำพาครูบาอาจารย์มาประชุมสงฆ์ เนาะพี่น้องเนาะอยู่
หรือสร้างตึกสงฆ์
บ้านหัวหาดท่าโพ
สร้างพัทธสีมาสร้างศาลาโรงธรรมกุฏิวิหาร
มื้อนี้ก็
ช่วยเหลือ
นี่ก็แม่นเพิ่นเช็ค
ช่วยเหลือภัยพิบัติหรือพายุเนาะเป็นในป่า
บัญชีเนาะ แต่ละบ้าน แต่ละบ้านมาก็ ศิลวัตบ่หรือว่าแนวโฮมพ่อบ้านก็ต้องมาแจ้งเพิ่นเนาะ
ในรายจ่ายเป็นล้านกีบช่วยเหลือ ภัยพิบัติสามหมู่บ้านเมืองไชภูทอง
เพราะว่าเพิ่นจะได้บันทึกไว้ว่าได้มาแหน่ บ้านใดบ่ได้มา
เป็นเงินสดอยู่5,907,500 กีบ ในนี่เป็นมูลค่า เพราะว่าเป็นสระเป็นบ่อนเนาะ ประกอบส่วนในการสร้าง ປົວแปงเส้นทางระหว่าง
ป้ายครูบาอาจารย์ ที่มาประชุม
ที่ผ่านไปที่นี่เป็นของทหาร
เป็นงานประชุมสงฆ์ใหญ่
ว่าเป็นแยก
ลูกผู้แทนมื้อนี้ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่นะ
10,000 บาท การทางเบตงเขาวัดมีหกแห่งรวมมูลค่า 630 ล้านกีบ
นี่เป็นสถานที่จัด รับครูบาอาจารย์ หรือว่า
สร้างกุฏิวิหารในเมือง
ศิลวัตแนวโฮม
13 แห่งมูลค่า
พ่อบ้าน อำนาจการปกครอง ได้มาประชุมกันพร้อมเพรียงกัน
2,436 ล้านกีบกับ
ที่วัดบ้านหัวหาดท่าโพ
954,000 บาท
เมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต
สร้างกำแพงวัดมีอยู่ 17 แห่งรวมมูลค่า 755,430,000 กีบกับ แห่งรวมมีมูลค่า
เป็นสถานที่จัด
974 ล้านกับ 303แสนกีบ
หม่องรับแขก ประทานอาหาร
สร้างศาลาพระองค์แสนที่วัดหนองหอยและปลูกต้นไม้ประดับ
ครูบาอาจารย์ พร้อมศิลวัตแนวโฮม
รวมมูลค่า
อำนาจการปกครอง
66 ล้านกีบ
ได้มาร่วมสันเพล มีทุกภาคส่วนเนาะพี่น้องเนาะ
การบูรณะปฏิสังขรณ์สะบอกผาโทนเมืองไชภูทองอันนี้สะบอกของผาโทนส่วน 35 ล้านกีบ สร้างไฟฟ้าของเรือนวัดรวมมูลค่า
เพิ่นครูบาอาจารย์เพิ่นประกาศในการสร้างสา
443 ล้านกีบ
วัดวาอารามแต่ละบ้านแต่ละเขตหนทาง
ซื้อให้นาเป็นล้านเขตของพระธาตุโพนมีมูลค่า 7,450 ล้านกีบ
มูลค่าสร้างหนทาง
ถมดิน เนื้อที่ที่ซื้อเขาเป็นวาระค่ารวมมูลค่า 420 ล้านกีบ เวียกงานกรรมการศึกษาสงฆ์เมืองไชภูทอง
สถานที่จัด รับแขก
ว่าแล้วเมืองไชภูทองยังบ่มีโรงเรียนสงฆ์
ครูบาอาจารย์ มาแต่ละเขตแต่ละบ้าน
ในนั้นได้มีนักศึกษาหรือนักเรียนเฉพาะสามเณร 30 องค์
ในเขตเมืองไซโพธิ์ทองมารวมอยู่นี่เบิดครูบาอาจารย์
ศึกษาอยู่ม.ต้น 11 องค์
ศิลวัต แนวโฮม
ศึกษาอยู่ม.ปลาย 10 องค์
ผู้ใหญ่บ้าน
ศึกษาอยู่ขั้นประถม 9 องค์
อันนั้นเป็นโรงครัวพี่น้องเอ้ย
จำนวนนักเรียนดังกล่าวแม่นได้ไปเรียนอยู่โรงเรียนสามความสามารถในการชี้นำนำพาสอนพระสงฆ์เมืองให้ความ
อันนี้สั้นหลุมนะพี่น้องเนาะ
หาวหันและเข้มแข็งต่อโลกภายนอก
พวกต้นก็เจ้าก็มาจัดสถานที่
และปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพุทธเจ้า
พักเช่า
มีความเคารพ
อันนี้เป็นโรงครัว
ตามต่อพระสงฆ์
แม่ครัวก็เจ้าแต่งผ้าเพ่น
และปฏิบัติตาม
รับแขกแต่ละบ้านแต่ละเมืองมารวม
คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นลำดับไป ถ้าเรามีความสามัคคีเป็นหนึ่งใจเดียว ຊ່ວຍເຫຼືອຊຶ່ງກັນແລະກັນ ມີບຸກຄະລາກອນການບໍລິຫານ
ອາຫານປາທອດ ອັນໄວ້ຍໍຄູບາອາຈານແຂກ. ມີທອດໝາກອຶນຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ລະຫວ່ານໝາກອຶ. ອັນນີ້ຄືລົດເນາະ ພາຄູບາອາຈານມາແຕ່ລະບ້ານແຕ່ລະເມືອງ. ບ້ານເຂົາເຈົ້າກໍສວຍງາມ ມີຕົ້ນມ່ວງ ຕົ້ນໝາກມີ້.
ແລະ ບຸກຄະລາກອນພະສົງຍັງຂາດບໍ່ພໍໃຊ້ຄວາມຮູ້ດ້ານການສຶກສາ.
ຄູບາອາຈານເພິ່ນປະກາດ.
ພະທຳວິໄນ ແລະ ວຽກງານການບໍລິຫານຫ້ອງການຍັງບໍ່ເປັນລະບົບ 2021 ນີ້.
ລົດຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້
ບູລະນະ
ລົດເຂົາເຈົ້າພາຄູບາອາຈານມາປະຊຸມ.
ສ້າງພັດທະສີມາ ທີ່ຍັງຂາດ ສາລາໂຮງທຳ ກຸຕິ ແລະ ອື່ນໆ ຖະໜົນຫົນທາງເນາະ. ເກົ້າ ສືບຕໍ່ວຽກງານການສ້າງ
ລົງທະບຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ ບ້ານໃດບ້ານໃດມາກໍມາລົງທະບຽນຢູ່ນີ້ເບິດ.
10 ສືບຕໍ່ການລະດົມສັດທາ ການລະດົມສັດທາ ສອນທຳມະໃຫ້ກັບເຍົາວະຊົນໃຫ້ຄວາມສາມັກຄີ ຊ່ວຍເຫຼືອຊຶ່ງກັນແລະກັນ.
ນີ້ແມ່ນປຶ້ມເຂົາເຈົ້າມັນແຈກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ທີ່ໄປລົງຊື່ເຂົາເຈົ້າກໍແຈກຜູ້ລະຫົວຜູ້ລະຫົວ ເປັນປຶ້ມຫຍັງ ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຜູ້ແທນສົງ. ອັນນີ້ເປັນຕູ້ນ້ຳແຂງບໍລິຈາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໃຜຢາກກໍມາໄຂເອົາ ມີຫຼາຍຢ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ຳສົ້ມ ນ້ຳສະອາດ ນ້ຳໝາກພ້າວ. ນີ້ກໍລົດຈັກພາຄູບາອາຈານມາປະຊຸມ ແມ່ນເບິດແຫຼະແຖວນີ້ ລົດຈັກເຂົາເຈົ້າພາຍາຄູມາ. ຜູ້ບ້ານໃດມີລົດໃຫຍ່ກໍເອົາລົດໃຫຍ່ມາ ບ້ານໃດມີລົດຈັກເອົາລົດຈັກມາ. ນີ້ແມ່ນປຶ້ມເຂົາເຈົ້າມັນແຈກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ທີ່ໄປລົງຊື່ເຂົາເຈົ້າກໍແຈກຜູ້ລະຫົວຜູ້ລະຫົວ ເປັນປຶ້ມຫຍັງ ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຜູ້ແທນສົງ. ມີໂຮງທານມາແຈກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ໃດຢາກຫວານກໍເອົາຫວານມາກິນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີຫວານມີເຂົ້າປຸ້ນ ແລ້ວກໍມີຫວານໝາກອຶນຳ ຜູ້ໃດຕ້ອງການຢາກຫຍັງກໍໄປເອົາໄດ້ ເພາະວ່າມີໂຮງທານມາບໍລິຈາກ. ທາງນັ້ນເປັນໂຮງທານພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຮງທານຫວານ ເຂົ້າປຸ້ນກໍມີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເຂົ້າປຸ້ນ ຂະໜົມຈີນ ນີ້.
ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າມາບໍລິຈາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ໃດຢາກກໍມາໄດ້ເນາະ ເອົາຢູ່ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາຄູ່
ເອົາໂລດເດີ ເຈົ້າເອົາໂລດ.
ຍັງຫຼາຍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຜູ້ຢາກໄດ້ກໍມາເອົາໄດ້ເນາະ.
ເອີ
ຈັ່ງໃດຈະມາເອົາ.
ຂາຍດີກວ່າໝູ່ເດີ ເດີ
ເບິດແລ້ວຕິ ບໍ່ ໂອ້ ເຈ້ມາຜູ້ດຽວ ແຈກບໍ່ທັນເລີຍ.
ໂອ້ຍ
ເຂົ້າປຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຜູ້ໃດຢາກອະ ຕ້ອງການກິນເຂົ້າປຸ້ນກໍມາເອົາໄດ້ ເຂົ້າປຸ້ນ ມີເຂົ້າປຸ້ນ ມີຫວານ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ພາເພນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄູບາອາຈານແຕ່ລະບ້ານໄດ້ມາລວມກັນກໍມາເພນຢູ່ພີ້ມື້ນີ້ ພະສົງອົງພະເຈົ້າເຂົາເຈົ້າມາປະຊຸມ ໄດ້ມາເພນຢູ່ບ້ານຫົວຫາດທ່າໂພ. ນີ້ແມ່ນເບິດເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາເພນ ຄູບາອາຈານ ແມ່ອອກ ຜູ້ມາເຮັດພາເພນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮັດຢູ່ຄົວກິນ. ອາຫານກໍມີແຕ່ເປັນຕາເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີທັງກ້ອຍກຸ້ງ ແກງໜໍ່ໄມ້ ແກງເຫັດ ລາບເທົາກໍມີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ມີທຸກຢ່າງ ມີແຕ່ອາຫານຊາວລາວ ຍັງບໍ່ມີແຕ່ປົ່ນຈຸຈີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ວ່າເປັນຫວານໝາກໂມໝາກອຶ ຊຸບລູກໄມ້ກໍມີເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຊຸບລູກໄມ້ໝາກໂມ. ຜູ້ຍໍກໍມີແຕ່ຜູ້ງາມໆເນາະ.
ລືມເຫັນເດ້ໂຄຜູ້
ຊຸບລູກໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອາຫານເພນ ໂຕແຂກຮັບສິລະວັດພໍ່ບ້ານ ແຕ່ລະບ້ານແຕ່ລະເມືອງເຂົາເຈົ້າມາ. ແມ່ອອກກຳລັງແຕ່ງພາເຂົ້າພາປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າໃກ້ຊິເພນແລ້ວ ຄູບາອາຈານເພິ່ນປະຊຸມແລ້ວກໍນິມົນມາສັນເພນ ຈາກຄູບາອາຈານສັນເພນແລ້ວກໍຄືພໍ່ອອກດຳເນີນການຕໍ່ ກິນຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສິລະວັດແນວໂຮມແຕ່ລະບ້ານແຕ່ລະເມືອງມາໂຮມກັນ ກິນເຂົ້າສາມັກຄີ.
4 แต่งตั้งคณะบริหาร ห้องการบริหารงาน อปส.เมืองประกอบมี 1 พระอาจารย์ ตามภาระบทบาทและสิทธิหน้าที่ของตน
ตอนนี้ก็ยังพระสงฆ์เพิ่นยังประกาศใน
8 มาตราที่ 8
กองประชุม คนก็หลายพี่น้อง
ข้อตกลงแต่งตั้งฉบับนี้มีผลศักดิ์สิทธิ์ตั้งแต่มื้อลงลายเซ็นเป็นต้นไป
เบิดเมืองไชบัวทอง
ที่สะหวันนะเขตวันที่ 4 เดือน 11 หรือว่าเดือนพฤศจิกปี
ทั้งครูบาอาจารย์และก็พ่อ
2020 เจ้าคณะอปส.
อำนาจการปกครองเจ้าเมือง
แขวง พระละคำสุวรรณเขตาธิคุณเถราจารย์ สมบูรณ์สิริปัญโญ
ตอนนี้ครูบากำลังเลิกการประชุมเนาะ ออกต้นญาติโยม พ่อบ้านอำนาจการปกครองก็ เลิกการประชุมเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือหม่องโรงทาน ที่มาบริจาคน้ำ
อย่างไว้แน่
อันนี้คือเป็นทางพ่อออกเนาะพี่น้องเนาะ เลิกการประชุมแล้วก็ กินข้าวสามัคคี
เจ้าภาพเจ้าศรัทธา
อันนี้ก็เป็นทางฝ่ายครูบาอาจารย์
เกียร์แผนทุก
หลังจาก เลิกการประชุมแล้วก็ลงมาฉันเพล ภัตตาหาร หลังจากฉันเพลแล้วก็เลิกลา แล้วก็เมือบ้านไผบ้านมัน
ก็ขออนุโมทนานำพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้ความเมตตา อุปการะอุปถัมภ์
และก็ขอขอบใจนำพ่อพี่น้องและท่านผู้ชมทั้งหลายเนาะ นอกประเทศในประเทศ ก็ดี เมืองนอกเมืองนาก็ดี ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำท่านผู้ชมหลายๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้ คลิปหน้าจึงค่อยมาพบกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี
กิจกรรมของสงฆ์เพิ่นว่า